สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรจรัสกนกกาญจนานะคะ เป็นนักศึกษาฝึกสอนในระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่ 2 ค่ะ ห้องคุณครูจอยสิรินภาชะอ้อนศรีค่ะ วันนี้นะคะก็มีสื่อกิจกรรมดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆและน้องๆได้ดูกันได้ค่ะ เชิญชมเลยค่ะ
สื่อชิ้นแรก สื่อบิงโกพยัญชนะ วิธีการเล่น คุณครูเป็นผู้จับสัญลักษณ์พยัญชนะขึ้นมา จากนั้นให้เด็กๆเนี่ยตรวจสอบพยัญชนะ บนกระดานบิงโกของตัวเอง เมื่อมีพยัญชนะแล้วให้วางไว้ที่กระดานของตนเอง เมื่อครบ3ช่องติดกันเมื่อไหร่ให้เรียกว่าบิงโก สื่อชิ้นต่อไปโยนลูกเต๋าปั้นใบหน้า ให้เด็กๆเนี่ยโยนลูกเต๋า จากนั้นถ้าลูกเต๋าเนี่ยไปหยุดที่ใบหน้าใด ให้เด็กๆปั้นตามใบรูปหน้านั้น ซึ่งในลูกเต๋าเนี่ยจะประกอบด้วย 6 ใบหน้าด้วยกัน อาทิเช่น ยิ้ม เศร้า เสียใจ ร้องไห้ เบื่อ ดีใจ เป็นต้น สื่อชิ้นต่อไปคือสื่อเรียงคำพยัญชนะ ให้เด็กๆเนี่ยหยิบคำขึ้นมา จากนั้นเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยวางพยัญชนะที่ตรงกับคำที่ตัวเองเลือกมาให้ครบ